สมัครเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะคะ สามารถซื้ออะไรได้บ้างนะคะ วันนี้นะคะแอดจะมาบอกว่าสามารถซื้ออะไรบ้างแล้วก็อันไหนที่ซื้อไม่ได้นะคะ สิ่งที่ซื้อได้นะคะก็จะมีวัสดุก่อสร้างนะคะ โทรศัพท์มือถือจะเป็น iPad นะคะ หรือว่าจะเป็นแท็บเล็ตนะคะ อุปโภคบริโภคนะคะ หรือจะเป็นวัสดุก่อสร้างนะคะ และอีกมากมายเลยนะคะ ที่รัฐบาลนะคะยังไม่ออกข้อกำหนดนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสิ่งที่ซื้อไม่ได้นะคะ ก็จะมีสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ บัตรเงินสด บัตรกำนัลนะคะ หรือจะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาตินะคะ หรือจะเป็นทอง อัญมณี เพชรพลอยต่างๆ ก็ไม่สามารถซื้อได้นะคะ หรือจะเป็นด้านบริการอื่นๆนะคะ ก็จะมีร้านนวดนะคะ ร้านทำผม ร้านเสริมสวย ร้านทำเล็บนะคะ ต่างๆ ก็ไม่สามารถใช้ได้นะคะ ส่วนจะผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ ก็ขึ้นอยู่ข้อกำหนด สาม ข้อนะคะ อย่างที่แอดมินนะคะ ได้อธิบายไปในข้อแรกนั่นเองนะคะ ส่วนในการลงทะเบียนนะคะ เริ่มต้นในวันที่ หนึ่ง สิงหานะคะ ถึง สิบห้า กันยายนนะคะ และประกาศผลนะคะในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะคะ เป็นต้นไป